สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mindset วันนี้นะคะไมค์ก็จะพาทุกคนมาทำแบบฝึกหัดนะคะ เกี่ยวกับการเติม is am are หรือว่าเติม verb to be ในประโยคนั่นเองนะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะก็ง่ายมากๆเลยค่ะทุกคนเป็นแบบฝึกนะคะว่าทุกคนยังจำได้หรือเปล่า ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดู is am are หรือว่าการใช้ verb to be นะคะ ก็สามารถไปดูได้นะคะ ไม่ทำไว้อีกคลิปหนึ่งนะคะ สามารถไปดูได้เลย ส่วนในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาพูดกันแบบย่อๆเนาะ is นะคะ is ใช้กับในรูปของเอกพจน์นั่นเอง เอกพจน์ก็คือหนึ่งสิ่งนะคะหนึ่งคน am ใช้กับ I อย่างเดียวเลยเด้อ are นะคะใช้กับพหูพจน์หรือว่าหลายคนนั่นเองนะคะสองคนขึ้นไปสองคนขึ้นไปก็เป็นพหูพจน์ โอเค are you ready? If you're ready, let's get started. ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยจ้า ข้อที่หนึ่งนะคะ you อ่า you เป็นหนึ่งคนก็จริงแต่ใช้ อะไรเอ่ย ติ๊กตอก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 หมดเวลาใช้ are นั่นเองนะคะ well done เก่งมาก You are my good friend. You are my good friend. คุณคือเพื่อนที่ดีของฉันนั่นเองนะจ๊ะ ต่อมาในข้อที่สองค่ะ ทุกคนเห็นไหมเอ่ยเนี่ย น่าจะเห็นนะคะ โอเค ข้อที่สองนะคะ อุบลอ่าอุบล คุณอุบลนะจ๊ะ เป็น เป็นคนนั่นเอง เป็นคนนะคะ อ่า ชื่ออุบล เป็นคนเดียวหรือหลายคนเอ่ย เป็นคนเดียว จุดจุดจุด a very good teacher อ่า ใช้อะไรเอ่ย ใช้ is นั่นเอง well done เก่งมาก อุบล is a very good teacher. อุบล is a very good teacher. Teacher ก็คือ คุณอะไรเอ่ยก็ไก่คุณหมอขอไข่คุณครู คุณติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคุณครูนั่นเอง good job เก่งมาก คุณครูนะคะ อุบลเนี่ย คือคุณครูที่ดีนะคะ คือคุณครูที่ดีคนหนึ่งเลย ต่อมาข้อที่สามจ้ะ ข้อที่สาม my father my father นะ จุดจุดจุด a soldier อ่า my father คือหนึ่งคนใช่ไหมพ่อของข่อยนะคะ คุณพ่อของฉัน คุณพ่อของฉันเนี่ย ใช้ is หรือ am หรือ are ใช้ Is นั่นเอง My father คือคนเดียว My father is a soldier คือทหารนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่ สี่ ค่ะ They จุดจุดจุด small birds. They เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์นะ ใช้ is หรือ am หรือ are คะ ใช้ are ใช่ไหมเอ่ย เพราะว่า they คือพหูพจน์นั่นเอง They คือพวกเขาใช้ are นะคะ They are small birds. พวกเขาคือนกตัวเล็กๆนะจ๊ะ ข้อที่ ห้า ค่ะ ตั้งนะคะ เป็นชื่อคนนั่นเอง จุดจุดจุด a Chinese girl. Chinese girl ตั้งนะคะ เป็นคนเดียวใช้ is นั่นเอง Well done. ตั้ง is a Chinese girl. ตั้งเนี่ยคือเด็กผู้หญิง Chinese คือประเทศจีนใช่ไหมคะ เป็นเด็กผู้หญิงที่อยู่ประเทศจีนนั่นเอง ข้อที่ หก ค่ะ It จุดจุดจุด my new pencil. It ใช้อะไรนะ ใช้ ใช้อะไรเอ่ย ใช้ is นั่นเองนะคะ เพราะว่ามันก็คือคนเดียวเนาะ It is my new pencil. มันคือดินสอ pencil คือดินสอ ดินสอใหม่ของฉันนะคะ ดินสอใหม่ของคอย ข้อที่ เจ็ด ค่ะ I โอ้โห ง่ายมากทุกคนง่ายมาก อะไรเอ่ย I am นะคะ I are บ่ได้นะจ๊ะบ่ได้ I am in ประถม three คอยอยู่ป สาม นั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่ แปด ค่ะอย่างรวดเร็ว มาลี and Nara อ่าจะคนมาตานี่ มาลีหนึ่งคน แล้วก็นาราอีกหนึ่งคน รวมกันเป็น สาม คน ไม่ใช่ สอง คนนะคะ มาลี and Nara ต้องใช้ are นั่นเอง Mali and Nara are good girls. สองคนนี้นะคะเขาเป็นเด็กผู้หญิงที่ดี ต่อมาข้อ เก้า ค่ะ Spot จุดจุดจุด hungry อ่า คนเดียวใช่ไหมคะ ใช้ is นั่นเอง Spot is hungry. Hungry คือหิวนะจ๊ะ หิว ข้อ สิบ Those จุดจุดจุด policemen อืม ข้อนี้ข้อนี้ อะไรเอ่ย Those คือในรูปของพหูพจน์นั่นเองเก่งมากพหูพจน์เพราะฉะนั้นต้องใช้ are นะคะ Those are policemen. นู่นคืออคุณตำรวจนั่นเองนะคะ กลุ่มของคุณตำรวจก็คือ those ใช้กับพหูพจน์ที่อยู่ ไกลนะคะ ส่วนในเรื่องของ uh, demonstrative นะคะ this that these and those ก็สามารถไปดูได้นะคะไมค์ก็ทำคลิปไว้แล้วนะคะ สามารถไปดูได้เลย ข้อที่ สิบ ค่ะอย่างจวดจ้าด they อ่าผ่านมาแล้ว they ต้องใช้กับ are นะคะ They are in the police car. พวกเขาอ่ะอยู่ในรถตำรวจนะคะ พวกเขาอยู่ในรถตำรวจ I I ใช้กับ am แม่ฉแลม you ใช้กับ are จำได้ไหมเอ่ย I am happy today. ข้อยมีความสุขมื้อนี้นะคะมื้อนี้ข้อยมีความสุขหลายนะคะ โอเค ต่อมา มันจะบังหรือเปล่าเอ่ยถ้าพี่หมายว่าตรงนี้ เอาไว้ตรงนี้ละกัน ข้อ สิบสาม นะคะ The school จุดจุดจุด near the market อ่า โรงเรียน โรงเรียนนะคะ เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์เอ่ย ในคลิป singular noun and plural noun นะคะ โอ้โห มี มีบอกไว้เลยคำนี้แหละทุกคน The school คือเอกพจน์นะคะ เป็น collective นั่นเอง ก็คือมาเป็นกลุ่ม มีหลายคนในโรงเรียนก็มีหลายคนใช่ไหมล่ะ แต่ว่านับเป็นแค่เอกพจน์นั่นเอง The school is near the market. โรงเรียนนี้นะจ๊ะอยู่ใกล้ market ก็คือตะอะไรเอ่ย ตลาดนั่นเองนะคะ ข้อที่ สิบสี่ ค่ะ Dan จุดจุดจุด riding a bicycle bicycle คือจักรยานนั่นเอง Dan คือผู้ชายหรือผู้หญิง Dan น่าจะเป็นผู้ชายเนาะหนึ่งคนใช่ไหมคะหนึ่งคนใช้ is Dan is riding a bicycle. Dan เนี่ยเขากำลังปั่นจักรยานนั่นเอง ข้อสุดท้ายค่ะทุกคนแบบจวดๆ ข้อที่ สิบห้า you ใช้กับ are well done เก่งมาก You are doing homework. คุณเนี่ยกำลังทำ homework คือสิ่งที่ทุกคนชอบคืออะไรคะ การบ้านนั่นเองชอบมากนะคะ You are doing homework. อ่าคุณกำลังทำการบ้านคุณอยู่หรือเปล่านะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นการเติม verb to be is am are ที่ง่ายที่สุดในโลก แค่ดูประธานเท่านั้นเองนะจ๊ะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้มาในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ Goodbye สวัสดีค่ะ